Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายไปชมกันเลยค่ะ สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มศักยภาพเครือข่ายต้นกล้าชุมชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อม โครงการต้นกล้าชุมชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมในหัวข้อ ปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน และบทบาทเครือข่ายต้นกล้า ชุมชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อม และมีพิธีมอบใบประกาศนียบัตร เครือข่ายต้นกล้าชุมชนพิทักษ์สิ่งแวดล้อม ให้กับสถานศึกษาและชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ แก่ตัวแทนอาจารย์ นักเรียนจากสถาบันศึกษา ยี่สิบ แห่ง รวม หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ตัวแทนคณะกรรมการชุมชนจำนวน สิบห้า แห่งรวม สามสิบ คน โดยมีนายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรี เป็นประธานเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ณ ห้องประชุมชั้น สาม อาคาร หนึ่ง สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดโครงการอบรมอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น เทศบาลนครนนทบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงในด้านต่างๆ เช่นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การให้อาหารทางสายยาง การประเมินปัญหาเบื้องต้นของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ให้แก่ผู้ที่ประสงค์จะเป็นอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น ในพื้นที่เทศบาลนครนนทบุรีซึ่งมีผู้ผ่านการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รวมทั้งสิ้น สิบหก คน โดยมีนาวาอากาศเอกสวัสดิ์นิยมเหตุ รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ณ ห้องประชุมชั้น สี่ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ กองส่งเสริมวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและกีฬา จัดการแข่งขันฟุตซอลนครนนท์แชมเปี้ยนชิพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี สิบหก ปี และ สิบแปด ปี เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ พัฒนาความสามารถนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศ มุ่งสู่ความเป็นอาชีพ สามารถเป็นตัวแทนทีมชาติในอนาคตได้ อีกทั้งยังปลูกฝังให้เกิดความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะเป็นผู้มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สรุปผลการแข่งขันนะคะ ดังนี้ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก เอ รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี รางวัลชนะเลิศ โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก เอ โดยมีนาวาอากาศเอกสวรรค์นิยมเหตุ รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ณ ศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนครนนทบุรี นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลเข้ารับการตรวจประเมินสำนักงานสีเขียวเพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ณ สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี อาคารหนึ่งและอาคารสอง เทศบาลนครนนทบุรีได้ประกาศนโยบายรณรงค์สำนักงานสีเขียวเพื่อส่งเสริมศักยภาพให้ใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างรู้คุณค่าและมีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกรวมทั้งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมวิธีคิดวิถีชีวิตสู่การลดขยะเป็นศูนย์โดยการเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งเพื่อให้ได้สำนักงานสีเขียวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นแบบอย่างและสามารถขยายผลด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมและพลังงานที่ดีในสำนักงานได้ นายราชันซุนหัวรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีนาวาเอกวิวัฒน์ขวัญสูงเนินผู้แทนนายกสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทยดรมนัสชูภกาผู้จัดการทั่วไปอาวุโสบริษัทบางซื่อโรงสีไฟเจียเม้งจำกัดข้าวหงทองร่วมกันแถลงข่าวการจัดแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครั้งที่ สิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยาริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โดยจะเป็นการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในประเภทเรือยาวใหญ่ ห้าสิบห้า ฝีพายและชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในประเภทเรือยาวเล็ก สามสิบ ฝีพายเพิ่มความคึกคักด้วยตลาดนัดถนนคนเดินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเอาใจสายช็อปกับอาหารอร่อยของดีของเด็ดสินค้าราคาถูกผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าชุมชนคนมาตั้งร้านกันณบริเวณถนนประชาราษฎร์ตั้งแต่แยกศรีพรสวรรค์ถึงท่าน้ำนนทบุรีเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกอาหารสะอาดรสชาติอร่อยช่วยลดค่าครองชีพกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดนนทบุรีโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไปโดยจะปิดการจราจรในบริเวณดังกล่าวตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา กองสวัสดิการสังคมจัดพิธีมอบทุนการศึกษากองทุนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุช่วยเหลือเด็กยากจนและด้อยโอกาสเพื่อเป็นทุนการศึกษาในการช่วยเหลือเด็กยากจนและผู้ด้อยโอกาสที่กำลังศึกษาในสถานศึกษาในเขตเทศบาลนครนนทบุรีให้ได้รับโอกาสและมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยได้ดำเนินการมอบทุนการศึกษามาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาปัจจุบันมีผู้สูงอายุที่ร่วมบริจาคเงินเบี้ยยังชีพเข้ากองทุนจำนวน เก้าสิบเจ็ด ท่านมีเงินในบัญชีกองทุน หก ล้านบาทเศษซึ่งคณะกรรมการกองทุนประกอบด้วยนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีนางจิตตาธนเดชากุลรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรีนายพิสารเตชะวิภาคอุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พันตำรวจเอกนิติสุวงศ์ธรรมนางบุญศรีสุวงศ์ธรรมนายมนตรีประเทืองสุขสมาชิกสภาเทศบาลและนายสมชายสวัสดิ์ประธานชัยได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ศึกษาในสถานศึกษาในเขตเทศบาลจำนวน ยี่สิบแปด แห่งจำนวนนักเรียน แปดร้อยสามสิบห้า คนเป็นเงินทั้งสิ้น แปดแสนหกหมื่น บาทโดยมีนายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมณ ห้องประชุมชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง นายสมนึกชนะเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธานกล่าวต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์รณรงค์จันไดและคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการเข้ารับการตรวจประเมินผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเข้ารับรางวัลพระปกเกล้าประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมรอบพื้นที่ของเทศบาลนครนนทบุรีผ่านการประชุมออนไลน์ Zoom Crowd Meeting เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ณ ห้องประชุม หนึ่ง ชั้น สอง สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรีให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลบาโระจังหวัดยะลานำโดยนายอับดุลรอชิธาเนาะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบาโระพร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบาโระพนักงานและแกนนำเครือข่ายสุขภาพในชุมชนจำนวน สี่สิบสี่ ท่านเข้าศึกษาดูงานด้านการดำเนินงานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุของเทศบาลนครนนทบุรีและให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นำโดยนายเจริญคำยามา นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันผักหวานคณะผู้บริหารรวมถึงพนักงานและแกนนำเครือข่ายสุขภาพในชุมชนจำนวน แปดสิบห้า ท่านเข้าศึกษาดูงานด้านการดำเนินงานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุของเทศบาลนครนนทบุรีณห้องประชุมชั้น สี่ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุกองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชนออกให้บริการจัดทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ณ ชุมชนสุเหร่าพระนั่งเกล้า ตำบลบางกระสอ โดยมีนางสาวสุกัญญาสุการปลัดเทศบาลตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและมีคณะกรรมการชุมชนคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาใช้บริการซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ตรวจสอบความถูกต้องของเครื่องชั่งภายในตลาดสดเทศบาลนครนนทบุรีพร้อมให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการค้าในการใช้เครื่องชั่งให้ถูกวิธีและรณรงค์ประชาสัมพันธ์การติดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจนและจัดเจ้าหน้าที่ออกให้คำแนะนำการจัดงานโอท็อปของดีศรีเมืองนนท์บริเวณตรงข้ามตลาดนกฮูกโดยได้ให้คำแนะนำในการควบคุมเรื่องเสียงดังไม่ให้รบกวนชุมชนรอบข้างและการจัดงานให้ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลอาหารกับผู้จัดงานเจ้าหน้าที่สำนักการช่างและสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนนทบุรีเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำเนื่องจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องปริมาณน้ำเหนือและจากน้ำทะเลหนุนโดยทำการพร่องน้ำทุกสถานีสูบน้ำและภายในคลองต่างๆรวมถึงการเตรียมกระสอบทรายและทยอยวางแนวคันกระสอบทรายเป็นคันกั้นน้ำบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาในจุดเสี่ยงทุกจุด การแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคกลางครั้งที่ สิบหก ณ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนนทบุรี ทำผลงานคว้ารางวัลมาได้มากมาย อาทิโรงเรียนนครนนท์วิทยาสี่ วัดบางแพรกเหนือ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันการจัดสวนถาดแห้ง ไม่กำหนดช่วงชั้น โรงเรียนนครนนท์วิทยาสอง วัดธินกรนิมิตรได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดแข่งขันสื่อนวัตกรรมปฐมวัย โรงเรียนนครนนท์วิทยาหนึ่งวัดท้ายเมือง ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันแสดงละครภาษาอังกฤษ ระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดแกะสลักผักและผลไม้ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ซึ่งจะได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันวิชาการระดับประเทศ ณ เทศบาลเมืองทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไป และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.